จริงปะ ป๊าดปลากั้งปลากั้ง ป๊าดทั้งปูทั้งปลางับงับงับ สั้นสั้นน้ำออก นั่น โอนโตนคือเก่า อื้อ อุ้ย ป๊าด ปลานี่ได้มุกหนึ่งเลยจ้ะ อุ้น เอา ปลาปลาปลา สวัสดีจ้าสวัสดีวันที่ยี่สิบสองธันวาคมหกแปดจ้ะวันนี้พาพี่พาน้องขึ้นภูเนาะจ้ะ ต่างมาซ่อมเมืองคอนเฮ็ดคอนเฮ็ดกับบ้านออกเด้อจ้ะหมอกลง ประมาณสองมือแล้วก็หายไปเมื่อวานกับฝนตกลิ้นใส่อยู่จ้ะ แต่บ่ฮู้ว่ามันสิออกอีกรอบบ่จ้ะกะทารุ่นทาชมกันไปเรื่อยๆแต่ว่ามื้อนี้พาพี่พาน้องมาใส่ตุ่ม ขึ้นทั้งไม้พี่กายกับทั้งบ้านสังหอมจ้ะก็มาลุ้นมาชมกันว่าสิโศกสิมานบ่จ้ะมาไกลอยู่จ้ะ ตอนนี้ก็ซาฝนมาหอดใส่แล้วก็ประมาณเที่ยงเด้อจ้ะทารุ่นทาชม ว่าสิโศกสิมานนำกันบ่จ้ะมื้อนี้ ไปกันเลยจ้า อ้าวย่างโครงไก่กินข้าวเที่ยงจ้ะรอยำตุ่มเนาะจ้ะ สะฝนก็มาสายอยู่จ้ะ สร้างเพิ่นนอน อันใส่ตุ่มนี่ก็สิได้มีเวลาพักผ่อนแน่จ้ะ แต่ว่ามื้อนี้มาไกล ขึ้นทางบ้านสังหอมจ้ะ กินง่ายๆจ้ะนี่ โครงไก่เหลือจากเอามาใส่ตุ่มเด้อจ้ะนี่ เมนูข้าวเที่ยงไก่สิสุกแล้วจ้ะ เหลืองขนาดเลยจ้ะ อ้าวเห็ดขาวดินก็มีจ้ะ อ้าวได้เวลาแล้วจ้ะ มาดูดน้ำกัน
ของแรกแหกหมอนที่ไหน
คุณเด้ถึงถึงเอาตัวเพิ่มก่อน ดูดน้ำกันจ้าเป็นส่งใดมานี่
มาไกลอยู่บ่
มาไกลอยู่จ้า เอาดูดน้ำกันจ้าล้างแหลก เป็นลูกสางจ้ะเป็นส่งใด อุ้ย
เป็นได วาด
งับงับงับคุณมันกิน บ่ลงเลย สั่นมันลงเลยนะในโครงไก่ อะ เบิ่งน้ำกันจ้ะบัด
นี่ เบิ่งเลย
โอ้
ปลาคือตัวงามเลย
งามเฮง เอาดูน้ำกันดีจ้า หลังที่สอง น้ำก็เริ่มลดเริ่มน้อยลงแล้วจ้ะ เห็นได้สร้างเห็นบ่ เห็นโตเลยจ้ะ อู้
อืม
ปลากันนี่ สุดยอดปูสาม แต่ว่าตัวสีแดงเขาสิปล่อยเนาะ ตัวสีแดงนี่เอาไปบ่ได้เด้อจ้ะ เดี๋ยวใส่กระติกก่อนจะให้สร้างหยิบออก ส่งคืออยู่มัน มันกับปูหรือปลาหรือน้ำกันจ้ะ นี่ตัวสีแดง ระวังเด้อ ปล่อยจ้า
ตัวงามเนาะ
ใส่มกเนาะ มันจะอยู่ทางในเห็นโตเลยจ้ะ สงสัยสิมานปูมัน สร้างคนยังแกะอยู่
เอาขึ้นที่ชี้แล้วบ่
เอาขึ้นเลยให้จังมาเบิ่งไก่เฮ้ยเจ้าโอ้แรงเขาหูอยู่เคาะเคาะเคาะ อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ข้างใต้ค่อยๆสร้างจับ รุดบ่
เออมือค่อย
เฮ้ย คือว่ามือข่อย งับบ่ได้บ่ โอ้ยพี่น้อง ทุลักทุเลแห้ง
ตัวใหญ่เล่นออกบ่
อุ้ยตัวใหญ่ทั้งนอกสามหุ่น
เลย
อุ้ยเอาประทานเนาะสร้างเนาะ
ดิ
อุ้ย ก็กามใหญ่เด้ จะได้สร้าง อ๋อจะว่างใส่กระติกเลยนะ มันอยู่ข้างนอกด้วยจ้ะนั่น ข้างในตุ่มอุ้ยแต่เสียดาย
สามตัวบ่
สาม
เลย
อยู่ข้างนอก อู้ปนนั้นก็ยังเขาตุ่มบักลายนึง อุ้ยโอนตูน ทุลักทุเลเนี่ยจ้ะจะใส่ไปหกแน่ อุ้ย ปูหลายแห่งเนาะหมานเร็วหมานเร็ว แป๊บเดียวจ้ะ เอ้ยเอาออกยางแน่ด้วยนี่ จางกันแน่นอนเห็นยิ่งกลุ่มอะไรตัวหนึ่งอยู่จากตัวข้างนอกเพิ่น เฮ้ย วาดมันติกามยังไง โอ้ยสุดยอดเลยจ้ะ มาลุ้นน้ำกันลัง คือแนมบ่เห็น มีบ่ละซะ โอ้ยกระปูอีกแล้วขอยเห็นอยู่ ป๊าดทั้งปูทั้งปลางับงับงับ สั้นสั้นน้ำออก นั่น โอนโตนคือเก่า เป็นคลองหน่อยๆจ้ะ เฮ้ย สุกมันสุกมัน ปลาจนสิบกล้าเข้า ปูลาย ออกยากกว่าซะ
แม่น
หูคนหน่อยเนาะ สร้างลงไปเอาเลยจ้ะ ยังคือเป็นจริงๆ
ห้องกระหมวก
ยังใหม่ป่ะนี่อยู่บ่ขึ้นเหนียบเอง อื้อ อุ้ย
โอ้ย
ปาด เอาบ่มีปูตัวมีแต่ปลาตัวนี้ สุดยอดจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน อ่า ปลานี่ได้มกหนึ่งเลยจ้ะ โอ้โอ้ตัวนี้มันเป็นปลาซิวเขา
ไปลุ้นน้ำกันอีก
เอามาลุ้นน้ำกันลังต่อไปอีกจ้ะ
ส่งที่เลย
คืออะไรเนาะ พี่พี่อยู่ข้างคุณคุณ
บ่ยางเบิ่งทำเลซื่อ
โอ้ คือบ่ คือหันมาหยิบ เอาหาเบิ่งน้ำกันจ้ะ เอาไปยังได้ละซะไม่ได้ขี้เหนียวเอาขี้เหนียวออกเลยเด้อ สั้นออกก็ได้ดอก โอ้ คือคืออยู่จ้ะ มีปลา มีปู อ่ะมา โอ้มันนี่ม่านปู มึงได้มีปูนี่ปลาสิบ่ค่อยเข้าดอกจ้ะเพิ่นย่าน
ย้านบ่ได้กินบ่
ย่านปูกินเพิ่นนะ ถึงสีเข้าก็หาทางออกจนได้ เฮ้ย ปีนออกให้เบิด ดูหลังต่อไป มีบ่เนาะมีพวกแบบแบบ โอ้ ปูอีกแล้ว
เจอของแท้เนาะคุณ
โอ้ย
อืม
นั่น สองตัวนี้ เฮ้ย สันลงไงพอไต่ขึ้นแล้วก็ปูจ้ะ สันมาลงมาสร้างควงครึ่งหนึ่งอยู่ ถือเพื่อนนี้ออกยากขนาดเลยจ้ะ นั่น หนีบโซ่อีกอยู่
สู้กัน สู้กันแล้ว
ขาด อ้าว ลุ้นอีกจ้ะ อีกหลายหลังอยู่ ห้องน้ำธรรมชาติ งามเลยเด้อจ้ะ เป็นโบกหินถูกจ้างตุ่ม ตุ่มคอยคือจริงๆ ดูขันติงมาอยู่แล้วนั่น ยอมเห็นแต่ไกลเลยจากกระปู
ตัวนี้จะเขานั่ง
อุ้ยปลาปลา
ไปยัง
ปลาหลายเฮง ยกยกแตกสวดปะ ยกยก อู้ ทั้งปูทั้งปลาแตกสวดสวดอ้าวงับเบิ้ง โอ้สั้นๆกระปูน่ะ หุ่นน่ะโอนโตนเลยจ้า อ้าวโอนโตนเลยจ้า เฮ้ยมันติดกระปู ปลาก็ได้อยู่ได้กินอยู่ในสางเนาะ
ตาเขาร้ายนะ
เบิ้งนี่
หนีไปเลย
พอแต่ออกจากตุ่มใดก็หนีบเลย เอาสร้างไปพึ่งตุ่มไว้แล้วจ้ะ ดูหลังต่อไป โอ้กระปูขึ้นหนักเลย รุ่นรุ่นหลังนี่ คือบ่ เอาบรรยากาศงามๆมาฝากกันจ้ะ เอา คือบ่ใช่คือบ่เห็น เอา โอ้
ใช่ไหม
จริงบ่ อ๋อ ปลากั้งปลากั้ง อ้าว
คอกังขึ้นหลาย
โอ้ปลากระกอง ปลากระกองมันนะ หลายเนาะ คุณนะเดี๋ยวไปเอาใส่ทางหน้ามันจ้ะ บอกผิดบอกถือ ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะ อืม เอ๊ะ เปิดเปิดเปิด โอ้ มันจะได้มาล้างนี่มีแต่ปลากัง ปลาคอกัง ใส่งามๆเลย อยู่น้ำกันอีกจ้ะ ไปเรื่อยๆมันนี่ มาโอ้โห โอ้ สร้างก็ได้ เขาคือสิไปได้หรอปะ แต่เจ้ายังหมื่น อ๋อบ่ถากันเลยจ้ะพี่น้อง ไปริวๆอย่าฟ้าว อุ้ยหุ่น อย่าฟ้าวเด้อ
ข้างนอกข้างนอก
ข้างนอกว่ะจับ ปั๊บ
บ่ได้เฮ้ย
เอา
โอ้
อุ้ย นั่นเด้นั่นอยู่อยู่นั่นเอามีเอามี
เฮ้ยว่ะ
อุ้ยนั่นลงแล้ว
เฮ้ยว่ะ
อุ้ยมันรุดแล้ว โอ้เล่นน้ำแล้ววันนี้ อยากอาบน้ำจากก็ว่าบอกคอยเนาะ
บาย
สิน้ำกระปูเอามันนี่มันละงดน้ำที่ละเลิก โอ้มาเบิ่งเอามาเบิ่ง โอ้ย
เหลือที่ตู้ละตาม
เหลือสาม ปกติมีหาจ้ะ
ก็ทำเลย
มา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  โอ้ยอยากเล่นน้ำก็มาบอกสาวฝน ว่าเพิ่นสิเฮ็ดอีหยังล่ะวะ <laughs> โอ้ย สันลงดีๆฝุ่นขึ้นยุงเทิงล้อมือเจ้าฝุ่น
ฮะ
กระปูน
โอ้ ไปได้ฟังกัน
ล่างเลย สันลงเบิดแล้วบ่นะ
แล้ว
โอ้ยโอนตูนเลย โอ้ยมีภาพตลกตลกให้พี่ให้น้องได้หัวได้ม่วนแล้วจ้ะมื้อนี้ สะพนก็บ่คิดว่าเพิ่นสิ ลงน้ำกระปูไปเลย <laughs> ออกแล้วสร้างเอามี
ใช่เหรอ
โอ้ย ปิดปิดปิด เอามาเบิ่งลังนี่ หันสาวฝนสิลงไปท้ายน้ำก็บ่ได้ เป็นฝาน้ำกระปูแฮะ คือมีปะ คือเอียงละบัด คือจริงๆ โอ้ปลากังกับกระปูอีกเออ
ยัง
กระปูตกลงไปเลยอ่ะ
แต่สมมติว่าเป็นนั่นนี่
เอา หักที่นะซัง <laughs> เอาเอาแต่กระปูออกก็ได้มันพังแล้วมะ กระปูกับปลากังจ้ะ โอ้ตกถิ่ม แล้วก็เดี๋ยว โอ้ เอาเป็นไรซะคือแรงคักเลย คือบ่
บ่ปานใด
ยังรอทางนอกเสียงตกเด้อ เอา ปลาปลาปลา คือทุกหลังอยู่จ้ะ ระวังคนเปลี่ยนออกเด้อ นั่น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  หลุนจากอีกสองหลังสุดท้าย เอาเบิ่งมีบ่ ตั้งดีๆเด้อควมเด้อ ปาด โอ้หมาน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  เขาทุกหลังจ้ะ สุดยอดเลย โอ้โอ้โอ้สิเล่นน้ำอีกเลย เอามาฟ้าเนี่ย ถาปิดให้ อยากเพิ่นออกจ้ะ นี่เป็นปุ่มเถอะเนาะ นี่เอาเลยเอาเลย
<laughs>
ตัวเดิมตัวเดิม
เอาคิด
เบิดบ่
แฮป
จะมีไหมเนาะหลังสุดท้าย โอ้ ก็สิหมื่นเลยจัง ก็ไปนำเนาะกะติกกันเนาะ พี่พี่เอาไว้พี่ ตอนนี้หาแต่มองวาดเสียว คือบ่ เป็นไง
ใช่ละ
ปิ้งปิ้งวะปิ้งวะปิ้งวะ โอ้ปลากังปลากังจ้ะ อ้าวถือว่าสุกประมาณถูกลังอยู่จ้ะมันนี่บ่ผิดหวังจ้ะมันนี่ ผลงานของเรา เกือบเต็มติ๊บเลยจ้ะ ถ้ามีตุ่มอีกจักหาลังล้นเหลือติ๊ก ตุ่มสะฝนก็ไม่ได้สั่งมาจะสองปีแล้ว <laughs> ใส่ตัวเก่าอยู่มันสุดยอดจ้าอาสะฝนพาพี่พน้องสรุปยอดใส่ตุ่มมันนี่จ้ะ เหมือนกันจะเข้ามาเนี่ยผู้แผนกเล่นน้ำ เฮ้ยหลักๆนี่แต่ปูจ้ะ ปลาก็ได้หลายอยู่จ้ะเนาะ
แม่นครับอยู่ทางใต้เด้อครับ
เป็นปลาคอกังปลาซิวขาวแล้วก็ปลาเก็ดแข็งจ้ะ หรือแถวบ้านเราเอิ่นปลาขาวเนาะ
แม่นแหละครับผม
กระปูอุ้ยใสงามนี่
ครับ
มันสุดยอดเลยจ้ะ
พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้อครับผม
สมกับเดินทางไกลอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผมอ่ะ สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเด้อครับผมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับร่ำรวยเงินทองครับผมอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อครับ
จ้าสะเฟิงขอฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเฮ็ดด้วยเด้อจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าถ้ารุ่นในคลิปต่อไปว่าสะเฟิงก็สร้างกลุ่มสีโศกสีมานหยังเนาะสร้างเนาะ
แม่นครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สร้างคนปิ่งกระปูกิน งามเสร็จสร้างเรื่องอร่อยๆ เป็นแต่แสบขนาดเลยจ้ะ โอ้ยหอยรสดีนัวๆ ก่อนกลับบ้านจ้า ต่างกันละสุกเลย โอ้ สุดยอดเลยจ้ะ กินข้าวแล้วก็สิเดินทางกลับบ้านกะสิพาแวะเก็บผักกันเนาะซังเนาะ
นี่แหละครับ
ไปจ้าทะลุนทะชมกันอีกจ้า ขากลับจ้ะ แวะเก็บผักก่อน ผักนี้กำลังปรุงเต็มป่าเลยจ้ะ กินกับก้อยกับปูเย็นนี้ ลากับปูแล้วสั่งไป มีกับปูร้ายเนาะ นี่ไผ่เบิ่งผักเหมือดจ้ะ เพิ่นสิ ยังมีอ่อนบ่ เอาฟังคุณซะ โอ้งามเลย ผักเมกนี่มีหลาย แบบด้วยจ้ะหลายสายพันธุ์ สมบ่ซะ
บ่
อันนี้ชิมก็มี เอาจ้ะเอาซ้ำนี่ เดี๋ยวเอาอีกกันจ้ะผักเหมือด ไปลวก เอาไปเรื่อยๆจ้ะ ใบเพิ่นยังหวงๆเลยจ้ะ เริ่มแก่เลย เห็นต้นเท่าไรจ้ะ อยากแก่เบิด ต้นจงไหว เชียงพี่น้องไปใส่เนาะ ต้นเดียว ห่อลวกเลย จ้า เนี่ย แดงเนาะ ไม่มีลม ไม่เหรอคะ เดี๋ยวหากินยากเลยจ้ะ เดี๋ยวแก่เลย แล้วก็ยังนี่แหละแต่มันรุ่นนี้ ลวกมันดีบ่มีรสขมบ่มีรสอันนี้เลยจ้ะ จะออกเปรี้ยวๆมันๆ เก็บให้หมดเสียดาย ข้างทางเลยจ้ะ พักยังจ้ะ
ผักเบียด
นี่เลยพักเงียบนี่นะ โอ้ยไม่พอได้กินนี่จ้ะแต่ซาก็นี่ก็ คือสิเบิดแล้วล่ะ รอบสุดท้าย ผักปลา อันนี้ก็สิเป็นผักเมกเด้อจ้ะ ผักชนิดนี้เบิดเลย สิเอาได้หลายเติบแต่เก็บแป๊บเดียว นี่ กินบ่เบิดจ้ะนี่ ได้แบบเยอะ